โดนป้ายยานะครับโดนป้ายยาแล้วก็เอาทรัพย์สินไปวันเดียวครับสามราย
เนี่ยสี่ซองนะครับสี่ซอง
สี่ สี่ซองครับ
ครับบางรายพันสองบางรายพันห้าที่โดนไปนะครับ
ครับครับ
อยู่ๆผมคิดเงินเขาร้อยหนึ่งเขาก็ควักยามาให้ผมสี่ซองครับ
ฟักยาอันนี้มาให้สี่ซอง
ครับ แล้วเขาก็ท่องคาถาอะไรไม่รู้อะเอาแบมือผมเขาก็ยื่นให้หมาผมก็เดินไปจับตังค์มาให้เขาพันสอง
ครับ
มีการมาสั่งข้าวกินแล้วก็มาการเสนอขายนะฮะเสนอขายมุ้งบ้าง เปลยวนบ้างแล้วก็
ใจคือเสียดายที่ใต้ตำนึกที่เสียดายเงินนะใช่แต่แต่แต่ก็จะจะจะให้จะต้องให้เข้ามันโดนบังคับว่าจะต้องเอามาให้เข้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นิ่ง ฮะ
ใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยเขาก็อย่างเงี้ยเอาสาธุอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้เหมือนอาราธนาให้เราเลย
เรา เราก็เลยไปก็เข้าเลย
รับของแล้วรูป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 จากตรงนี้ไปครับ
อ่าลูก อ่า
ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองสันแตรครับนะฮะดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีครับได้รับข่าวนะฮะจากจากอบตมาโนดนะฮะบอกว่าให้เข้ามาดูหน่อยดีเจไก่นะฮะตอนนี้เกิดเหตุนะฮะขึ้นที่บ้านหนองสันแตรนะครับนะฮะลูกบ้านของท่านเนี่ยนะโดนป้ายยานะครับโดนป้ายยาแล้วก็เอาทรัพย์สินไปวันเดียวครับสามรายอันนี้คือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจังหวัดสุพรรณบุรีผู้เสียหายก็นั่งอยู่ตรงนี้ครับนะฝากกดแชร์ด้วยฝากกดแชร์เลยทีเดียวนะฮะนี่คือเรื่องจริงเตือนภัยและนี่ครับนะฮะผมอยู่กับท่านอบตมาโนดครับสวัสดีครับนะท่านอบตมาโนดนะฮะแล้วก็นี่ก็
ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่เสียหายนั่นเอง
นี่ครับ
ครับผมนะฮะนี่คือผู้ที่เสียหายครับ
ค่ะ ดีค่ะ
นี่ฮะนี่คือผู้ที่เสียหายนั่นเองนะฮะจากเหตุการณ์นะฮะเหตุการณ์ก็คือเขาเรียกว่าป้ายยารูดทรัพย์นั่นเองนะฮะท่านอบตมาโนดนะฮะ เหตุการณ์เป็นอย่างไรครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือเมื่อวานเมื่อวานช่วงบ่ายหลังจากที่น้องๆเขาโดนโดนยาป้ายแล้วก็เสียทรัพย์ไปเขาก็เล่าให้ฟังต่อๆกันผมได้ยินผมก็เลยเข้ามาสอบถาม
ครับ
เข้าสอบถามได้ได้รู้เรื่องว่ามีการมาสั่งข้าวกินแล้วก็มาการเสนอขายนะฮะเสนอขายมุ้งบ้าง เปลยวนบ้างแล้วก็ตกลงกันที่เป็นยาลม ยาดมยาลมนี่นะฮะ อ่าตกลงที่ยาดมครับเป็นยาลมแต่คราวนี้ว่าไอตอนที่เสนอขายกันนะมีการพูดคุยกัน
อ๋อ
แล้วก็ทางทางทางผู้เสียหายเนี่ยมีการแบบสติเหมือนไม่ได้อยู่กับตัว
ครับ ครับ ครับ
อ่า เนี่ยสี่ซองนะครับสี่ซอง
สี่สี่ซองครับ
ครับบางรายพันสองบางรายพันห้าที่โดนไปนะครับ
ครับ
มันมันเป็นเหนือคานความขัดความคาดหมายเกินนะฮะก็เลยอย่างน้องคนเนี้ยน้องหัวขาวอนเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่า
ครับ
โดนตั้งแต่สามโมงครึ่งนะฮะสามโมงครึ่งบ่ายกว่าจะหายมึนงง
ครับ
ผมก็เลย ติดต่อกับดีเจไปว่าเออจะเราจะทำ ทำยังไงเสนอข่าวพวกนี้เตือนภัยพี่น้องหรือว่าคนแก่ที่อยู่ตามหมู่บ้านตามลำพัง
ครับ ครับ
กลัวจะโดนหนักกว่านี้
ครับ
นะครับอันเนี้ย
ยืนยันยืนยันเลยว่านี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ
อ่ะโอเคทะทีนี้ผมจะมาถามนะฮะกับผู้ที่ประสบเหตุเลยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนะฮะเรื่องราวเป็นอย่างไรครับนะฮะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดหนึ่งครับเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานก็มีลูกค้ามาสองคนนะครับผู้หญิงนะครับ
มีลูกค้ามาสองคนเป็นผู้หญิง
ครับ ผู้หญิงนะครับ
ครับ
ขี่เวฟดำแดงนะครับ อ่าเลขหมายทะเบียนจำไม่ได้แล้วครับแต่มีเปยวนนะครับวางไว้หน้าประมาณตรงช่วงหน้ารถนะครับ
ครับ
ตะกร้าหน้ารถตะกร้า
โอ้คือ
อ่าตะกร้าหน้า
หน้ารถใส่
คือคือลักษณะที่เขามาเขามีเปลยวนมา
ครับผม
มีมุ้งมาอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับผมใช่ถูกต้องครับ
คือเหมือนลักษณะเขามาขายของ
ครับแต่แต่เขาไม่ได้มาขายมุ้งมาขายเปยวนแต่ผมเห็นเขาอยู่หน้ารถนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่เขาเข้ามาสั่งอาหารก็คือต้มยำหนึ่งถ้วยข้าวเปล่าสองจาน
หนูขอกินก๋วยเตี๋ยวที่ที่
ครับ
ครับ
ร้านก่อนเนี่ยเด็ก
แล้วก็ผม
เราไม่ได้ตั้ง
ถ้าทำเสร็จแล้วก็คือให้แฟนมาส่ง
ครับ
แต่เขาก็แฟนพอแฟนส่งเข้าไปเขาก็ได้รูปแขนแฟนผมครับ
ครับ อ๋อรูปแขนรูปลักษณะแบบไหนฮะรูปลักษณะแบบไหน
อ่า รูปลักษณะไว้ว่า
รับของแล้วรูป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 จากตรงนี้ไปฮะ
อ่ารูป อ่าครับผม
ช่วงรับของแทนที่แทนที่จะรับจานแต่
อ๋อรูปรูปแขน
ใช่ครับ
ครับ
รูปแขนไป
อ่า
อ๋อรูปแขนมา
ใช่ เงินค่าข้าวทั้งหมดร้อยหนึ่งครับ
ครับ
แต่ทีเนี้ยเขาคือบอกผมว่าตาผมว่าเป็นต้อกระจก
ครับ
เขาก็บอกว่านอไอ้ลูกเขาอาทิตย์หนึ่งจะมาถึงนึง
ครับ
ถ้าสนใจอ่ะเขาจะเอามาให้ลองผมก็เลยถามเขาว่าแพงไหมเขาว่าสามร้อยแต่ต้องกินสี่เดือน
อ๋อ ครับ
เอาผมลองไม่ได้เอาลองไม่ได้เป็นยาผีบอกต้องเอาทั้งหมดสี่เดือนเขาว่างี้
อ๋อครับชูให้เห็นนิดด้วยชูอาเนี่ยครับ
ครับผมเขาบอกว่าสี่เดือน
ครับ
แต่ผลสุดท้ายแล้วผมก็คิดว่าเออเดี๋ยวลูกเขาจะมาอาทิตย์หน้าอะไรงี้ก็เหมือนเอาเป็นลูกค้าผมก็พูดจาเขาไปดีๆ
ครับ ครับ
อยู่ๆผมคิดเงินเขาร้อยหนึ่งเขาก็ควักยามาให้ผมสี่สองครับ
ฟักยาอันนี้มาให้สี่ซอง
ครับแล้วเขาก็ท่องคาถาอะไรไม่รู้เอาแบมือผมแล้วเขาก็ยื่นให้หมาผมก็เดินไปจับตังค์มาให้เขาพันสอง
ครับ ครับ
แต่จับตังค์มาพันสองผมก็กลัว ในใจผมว่าว่ามันแพง ผมก็ไม่อยากจะเอาตังค์ให้เขาแล้วผมก็เลยเข้าไปหาเมียก่อนที่ร้านข้างในครับ
ครับสี่ซองนี่คือพันสอง
ครับห่อละสามร้อยกินสี่เดือนครับ
ครับจริงๆอ่ะเราอยากจะได้ยาอันนี้ไหมครับ
ไม่อยากได้เลยครับ
ไม่อยากได้ยา
ใช่ครับ
ครับแล้วเราก็เข้าไปหยิบตังค์
ครับหยิบตังค์มาพันสองอยู่ในมือ
หยิบตังค์มาพันสองนะครับเพื่อจะมาจ่ายให้เขา
ครับผมแต่
แล้วแล้วตอนที่เราเราไปหยิบตังค์มาเราคิดอะไรอยู่ครับ
ในใจคิดว่าเสียดายครับอยากปฏิเสธแต่มันเหมือนแบบพูดอะไรไม่ออกครับ
ปฏิเสธไม่ลงปฏิเสธไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ถูกต้องครับก็เลยเข้าไปถามแฟนครับแฟนก็บอกว่า จะซื้อมาทำไมเรายังไม่รู้จักเขายาอะไรก็ไม่รู้แต่ก็คือว่า
ครับ
ให้ลองลองแค่ซองเดียวแต่เขาไม่ยอมเขาบอกว่าเขาจะให้ลองทั้งหมดสี่ซองครับสี่เดือน
เราจะซื้อซองเดียวไม่ยอมเขาก็จะให้ให้เราสี่ซองเลย
ก็คือตัด ก็ ครับก็คืออยากจะลองแค่เฉยๆว่ามันจริงอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ผลสุดท้ายแล้วก็ต้องสี่สองพอสี่สองเพิ่มเมียบ่นครับเมียบ่นผมก็เดินเอายาจะมาคืนเขาแต่เงินพันสองอยู่ในมือผม
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่า คุยกับผมเบาๆว่าลดสองร้อยเขาก็ดึงแบงค์พันผมก็ขึ้นรถไปเลยครับ
อ๋อเขาเอาแบงค์พันแล้วเดินขึ้นรถไปเลย
ใช่ครับก็คือแบบหนีไปเลยผมก็ยังทำอะไรไม่ถูกผมก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วผลสุดท้ายผมก็เดินไปหาเมียเมียก็บอกเอ้า
ครับ
เอาหรือไงเนี่ยอะไรก็เมียก็เลยบ่นนะครับ
อ๋ออ่ะโอเคทีนี้มาถึงคุณภรรยาบ้างครับนะฮะคุณอ่ะถือถือถือยานี่ฮะนี่นะครับสี่ซองนี่คือสี่ซองเจ้าปัญหานั่นเองครับ
เรื่องเรื่อง
อ่าอธิบายด้วยว่าอาการมันเป็นยังไง
ครับผมอันนี้สี่สี่ซองอันเนี้ยอ่าเราได้สัมผัสนะฮะกับผู้หญิงสองคนนั้นหรือเปล่าครับ
โดนคนแรกเลยค่ะ
อ๋อโดนคนแรกเลย
ค่ะ
โดนคนแรกแล้วเราเป็นไงครับ
คือมัน มันจุกมันมันพูดไม่ออก คือไม่พอใจแต่เราพูดไม่ได้
พูดไม่ได้อยากจะปฏิเสธก็ไม่ได้
อยากอยากจะไปจะปฏิเสธมากก็คือ
ครับ
ที่ให้แฟนลองซ้ำรอยเนี่ยไม่ได้อยากจะได้ยาไม่อยากจะลองหรอกแต่อยากจะตัดความรำคาญเฉยๆคืออยากจะให้เสียน้อยเสียน้อยเสียอยากจะเสียน้อยที่สุดอะค่ะ
ครับ ครับ เอาไปสามร้อยก็สามร้อย
อ่ายอมเสียสามร้อยคืออยากให้ส้มคนนะออกไปเพราะว่าหน้าตาเขา
ครับ
อันตรายมากหน้าตาเป็นคนหน้าตาอันตรายมาก
ครับ อ๋อหน้าตาหน้าหน้าเกรงขาม
ค่ะ หน้าตาน่ากลัวเลยนะคะ
แล้วแล้วเขามาสัมผัสเรายังไงครับเขามาสัมผัสเรายังไงฮะ
คือเอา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 ข้าวไปเสิร์ฟเอาข้าวไปเสิร์ฟแล้วก็ลูบลงไปอย่างเงี้ยฮะ
โอ้เดี๋ยว
แล้วมันมีความรู้สึกเย็น
รูปรูปให้ดูนิดหนึ่งนะฮะลักษณะ
ลุบเออลุบลงแล้วก็หลับข้าวจากเราแล้วก็
อ๋อ
เราเธอลองทำเอามือมาสองอันเนี่ย
อ่าอ่า
เอามือมาสองอันแล้วลุบลงแล้วก็ถึงจะหลับข้าว
อ๋อรูปลง
ค่ะ
คือคนปกติโดยโดยทั่วไปเขาจะไม่
ก็ก็จะมาถูกเราทำไม
อืม
อ่า
อ่ะ
เขาเขาเขาไม่ถูก
เขาจะไม่ถูก
แล้วช่วงนี้โควิดใครเขาอยากถูกกันก็ถูกไม่
ไม่ถูก
ครับอ๋ออันนี้มารูปเราเลยพอมารูปแล้วเราสะดุ้งเลยไหมหรือว่ายังไง
ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ไม่ไม่สะดุ้งรู้สึกเย็นเพราะเพราะมือคนเราจะต้องอุ่นใช่ไหมคะอุณหภูมิตัวเราแค่
รู้สึกเย็นเย็น ใช่ ครับ
ค่ะมันจะต้องอุ่นแต่นี้มันเย็น
มันเย็นเลย
รู้สึกเย็นค่ะรู้สึกเย็นเย็นลงไป
ครับ
ค่ะแล้วแล้วหลังจากนั้นมันก็จุกมันจะรู้สึกจุกจะแน่นคือจะอยากพูดแต่มันพูดอะไรไม่ได้อยากอยากให้เขาไปเต็มที่อะคืออยากจะให้เขายุ่น
อ๋อ
ให้เขาอยู่แบบเรารู้แล้วเราเริ่มเริ่มเริ่มสังเกตเห็นว่ามันมันไม่ปกติอะค่ะ
ครับ ไม่ปกติ
ค่ะ
นะแล้วแล้วเรามาพอมาจังหวะที่อ่าเสียเงินไปแล้วอ่าสามีมาบอกเราว่ายังไงฮะตอนที่เสียเงิน
ก็มาปรึกษาเราก่อนว่าจะเอาเงินมาให้เขาจะเขาไปเอาเงินจะเอาเงินมาให้เขามาปรึกษาเราก่อนเราก็ว่า
ครับ
เราก็เลยตัดปัญหาว่าเอาเอาสามร้อยคืออยากจะเสียน้อยไงเอาไปสามร้อยพอก็จะลองก้อนแล้วดีเขาว่ากันไหม
อ๋อ ครับ แล้วสามีว่าไงครับ
ไม่ว่าอะไรพูดอะไรไม่ออกคือเขาพูดอะไรไม่ออกอะ
เขานิ่งเลยตอนจังหวะนั้นเขานิ่ง
เขาพูดไม่ออกเขาถือเงินแบบถือเงินอยู่อย่างเงี้ย
คือคือเหมือนเป็นเหมือนปลาโดนช็อตเลยหรือหรือ
เสียดาย ใช่แต่ในใจคือเสียดายจิตใต้สำนึกคือเสียดายเงินนะใช่แต่แต่แต่ก็
ครับ นิ่ง
อยากให้จะต้องให้เข้ามันโดนบังคับว่าจะต้องเอามาให้เข้าอะไรยังงงอยู่อะ
เรา ยังงงอยู่
ยังงงกันต้องคนว่าซื้อได้ยังไงฮะ
อยากจะเรียกเขาให้จอดไหมเฮ้ยเอา
อยากจะตามด้วยอะแต่ทำอะไรไม่ได้อยากจะตามไปเลยล่ะค่ะ
อ๋ออยากจะตามด้วย
ค่ะ
ใช้เวลานานด้วยก็จะง่ายงง
โอ้โห เออนานไหมฮะกว่ากว่ากว่าจะหายมึนหายงง
นานเนี่ยที่เรางงงอยู่เนี่ยก็จะสติก็จะ อ่า
นานดิ
แล้วก็
นานเป็น
นานค่ะ
ประมาณ
ชั่วโมงไหมฮะ
นานกว่านั้นค่ะ
นานกว่านั้นเลย
นานกว่านั้นจนจนจนเย็นนั่น
ครับเกิดเกณฑ์ตอนห้าโมงครึ่ง
นู่นอะ เออ
ประมาณกี่โมงบ่ายสาม
ครับ
โอ้โหก็ก็ยังงงกันอยู่อยู่อย่างนั้นเลยก็ยังยัง
ถึงไหม ก็ยังงงอยู่
อ๋อยังงงๆอยู่
ยังยังคือจิตใจยังว้าวุ่นยังยังแน่นอยู่อย่างนั้นเลยยัง
ครับ แล้วแล้วแล้วเวลาที่ที่เขามาจับเอ่อได้ข่าวว่ามีการท่องท่องคาถาด้วย
ประมาณนั้นแหละค่ะ ใช่ค่ะค่ะค่ะแล้วเรา
เป็นยังไงฮะท่องคาถาลักษณะ
เอา เราเราไม่ได้ยินหรอกนี่นี่เขาได้ยิน
อ๋ออ่าอ่าอันนี้เป็นยังไงฮะเวลาที่เขามามาจับเรา
ครับ อ๋อเขาก็เอามือเราไปครับแล้วเขาก็ท่องคาถาว่า อ่า อะไรอ่ะ ไอ้ท่องคาถาอะไรต่างๆอะครับเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
เหมือนรักษาให้เราหายเออเอายาไปแล้วขอให้ยาเนี่ยรักษาเราให้หาย
ใช่ครับอ่า อ่า ใช่ใช่ใช่เขาสาธุขอให้ไอเอาไปแล้วขอให้หายอะไรเงี้ยเห็น
อืม รักษาเราให้หาย
ครับผม
ครับนะฮะ
นั่นแหละครับ
แล้วอาการมึนอาการชาของเรานะฮะจากที่เราโดนช่วงประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ
เก้าโมงครึ่ง
เออประมาณสามโมงครึ่งครับ
หมายหมายถึงว่าเช้าหรือว่าเย็น
เช้าครับเช้าเช้า
เช้า
เช้า
ครับผม
แล้วเราไปไปรู้สึกตัวเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่ม
ห้าโมงเย็น
อ่าสะดวกนะตอนตอนช่วงไหนฮะเหมือนว่าหลุดนะฮะหลุดจากอาการมึนๆช่วงไหนครับ
ไม่หลุดนี่ไม่หลุด
ห้าโมงเย็นป่ะประมาณ
ก็ มันที่มันพอผ่อนคลายได้นะ มันมันเหมือนว่ามันยังตึงอยู่ตลอดนะครับ
อ๋อมันก็ยังมึนๆอยู่ทั้งวันอึนๆอยู่
อ่าตัวที่อ่าตัวตัวที่เรา
ครับ
ก็ประมาณตีสองกว่าก็ยังฝันเห็นหน้าเขาเลยนะคล้ายๆว่าลืมตึงขึ้นมามันคิดคุ้มคิดไง
โอ้โห ครับ
ว่ามันไม่น่ามันพลาดได้ยังไงมันโดนได้อะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเสียดายเสียดายเสียดายทรัพย์ด้วยเสียดาย
ใช่
ครับ
ทรัพย์ด้วยเสียรู้ด้วยก็เลยคิดมาก
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ครับผม
ก็ก็เลยนั่นแหละครับ
อ่า
อ่ะโอเคผมมาถึงนะฮะอีกท่านหนึ่งนั่นเองนะฮะที่โดนในกรณีเดียวกันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
ครับผมนะฮะอันนี้คุณน้าชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
พี่ต้นพูดดังๆนะ
ส้นของดีค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะ
ส้นค่ะ
อ๋อคุณเอ่อคุณน้าสนนะครับครับผมนะฮะคุณน้าสนนี่เอ่อโดนเหมือนกัน
ค่ะ ได้โดนเหมือนกัน
ครับอยู่ที่ไหนฮะจังหวะนั้นอยู่ที่ไหนครับ
ก็อยู่ในร้านเหมือนกันเขาก็มาซื้อ
มันเป็น
อ๋อเป็นร้านขายของเหมือนกัน
เอ่อก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเหมือนกัน
ขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อแสแสดงว่า
ครับเปลี่ยน
ร้านเขาก็ซื้อของ
เขาเลือกร้านค้าซึ่งมันเข้าง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อจังหวะนั้นเรากำลังขายของอยู่ใช่ไหม
ก็ลูกสาวกำลังทำให้ให้เขากินอยู่
อ๋อเขาเข้ามานั่งกินในร้าน
ค่ะแล้วนี้เราก็นั่งที่โต๊ะอยู่เขาก็มานั่งคุยเลยไงเขาก็เอาเปยวนนะออกมาขาย
ครับ ครับ อ๋อ
เออแล้วก็มีมุ้งอยู่หัวนึงก็พอดีเพื่อนอีกคนนึงนะที่นั่งด้วยกันน่ะเขาก็ถามว่าเปเท่าไหร่
ครับ อ๋อครับ
เออ เออเขาก็ซื้อเปไปหนึ่งอัน
ครับ
เออซื้อหนึ่งอันแล้วทีเนี้ยก็คุยกันไปคุยกันมาเขาก็ เอายาเนี่ยมาขาย
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยตาตาคนนู้นนะเป็นต้อคนนี้เป็นต้อเออตอนนี้ก็ไม่ได้ตรงมาที่เราจริงๆหรอกเราอะไม่เป็น
ครับ
ตอนนี้เขาก็จะเอาไอ้คนนั้นแหละคนนั้นมันก็บอกไม่มีเงินมันก็ไม่มีเงินมันไม่เอามันก็ว่างั้นมันก็บอกมันไม่เอาตอนนี้ไอ้เราก็
อืม ครับ
เออยาอะไรมันก็บอกเขาก็บอกว่าไอ้ลูกอะอยู่นครสวรรค์จะกลับมาทุกอาทิตย์
ครับ ครับ
เขาก็ว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเท่านั้นแล้วเดี๋ยวให้ลูกเอามาให้เข้าอยู่สะลงเรือเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวเราไปเอาก็ได้
ครับ
ก็ว่างั้น เออพอนะเขานะเขาฟักยาออกมาเลย
อืม อ๋อเขาควักยาออกมาเลย
เออควักยาออกมาเขาก็
แล้วเขามาสัมผัสตัวกับเรายังฮะจังหวะนั้น
ยังเขาก็ฟักยาออกมา
ครับ ตอนตอนตอนที่ยังไม่ได้สัมผัสตัวเราอะเราปฏิเสธเขาไหมฮะ
ปฏิเสธก็ยังปฏิเสธอยู่เขาบอกเขาฟักยาออกมาก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่ายายังไม่มีเราก็เลิกว่ายังไม่มีพอฟักยาออกมาเขาก็
ปฏิเสธ ครับ
บอกว่าเออ ให้ไหมอยากให้ไหมอยากให้ไหม
อ๋อ
เราก็เลยบอกว่าอ่ะ อยากให้อะสิก็ว่างั้น
เออ ครับ
เขาก็เลยเอายาเนี่ยมาใส่มือเราเลยเนี่ยเอามาใส่เนี่ยเอามาใส่มือ
อ่าอ่าใส่ยังไงครับใส่ยังไงฮะ
เนี่ยใส่อย่างเงี้ยเอาใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างเงี้ยเขาก็อย่างเงี้ยเอาสาธุอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้เหมือนอาราธนาให้เราเลย
เราก็ เราก็เลยไปก็เข้าเลย
อ๋อจังหวะนั้นพอพอยังไม่จับเราเนี่ยอ่าเราปฏิเสธได้
เราก็ ไม่ได้เอาก็เฉยยังเฉยอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่พอเขาจับมือเราแล้วสาธุแล้ว
พอเขาอืม
ปรากฏว่าเราเป็นไงฮะจังหวะนั้น
งงไปหมด
แล้วก็ไปหยิบ
แต่ถ้าใจลึกๆอะแต่เราก็รู้นะแต่ใจลึกๆอะเราก็รู้ว่าเราก็ไม่อยากได้แต่ว่ามันเหมือนว่ามันจะให้เข้าไป
งงเลย ครับ ครับ
อืมมัน
ไม่มี
เอาให้เข้าไปอ่ะพันซ่องอ่ะเนี่ย
ครับ อันนี้พันสอง
พันซ่องเนี่ยสี่ห่อ
พันสองเลยแล้วแล้วจังหวะนั้นอ่าอ่าในร้านนั้นเรามีคนอยู่กับเราไหมี
ม คนก็อยู่ก็ไม่มีใครค้านไม่มีใครพูดอะไรกันทั้งนั้นมีสี่คนมีพี่สะใภ้มีไอเดือนไอ้นั้นก็โดนไปอีกซ่องห่อมันก็บอกมันไม่เอามันไม่เอามันซื้อเปยวนไปนะมันก็ไม่เอา
เจมา อืม อ๋อ
พอมันไปเด้อเรียกกลับมาอีกเรียกไอ้คนนั้นกลับมากลับมา
นี่นี่ตอนแรกบอกไม่เอาใช่ไหมอีกคนหนึ่งเป็นญาติกันใช่ไหม่
ไม่เอา ใช
ญาติกันก็คือตอนแรกไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่เอา
แล้วนึกยังไงนึกยังไงถึงไปเรียกเขากลับมา
ก็ ก็เขาซื้อเปแล้วเขาก็เดินกลับไปเดินกลับไปเขาก็เรียกกลับมาไอ้คนนั้นกลับมาอีกกลับมา พอจับมือก็เอ้ย
โอ้โห
ซ่อนเอามาเพื่อด้วยเอาตังค์มาเพื่อด้วยให้เราเอาตังค์มาเพื่อนี่ซ่องห่อหกร้อย
หกร้อย
อืมนั้นมันก็บอกมันไม่เอา
เป็นทั้งหมดทั้งหมดสองคนตรงนั้น
ครับ อืมก็ง่ายๆ
ตอนนี้มันมีมุ้งอีกล่างหนึ่งเราก็มันมีแบงค์ห้าร้อยเราก็เลย
ครับ
งั้นเอามุ้งมาสามร้อยก็ซื้อได้มุ้งนั่นแหละสามร้อยแต่ยาเนี่ยพันซ่องเรานะจ่ายไปพันห้าแล้วไอ้คนนั้นอีกหกร้อยก็เป็นเท่าไหร่ล่ะ
ครับ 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 โอ้
สองพันหนึ่ง
โอ้โห
นั่นแหละ
ครับผม
ไปจากตรงนั้นน่ะ
เล่าอาการให้ฟังนิดหนึ่งพอเขาจับเราแล้วปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ
มันก็บอกไม่ถูกอ่ะมันบอกไม่ถูกไม่มีใครปีกปากพูดอ่ะมันพูดไม่ได้เออมันมันมันพูดไม่ได้อ่ะ
แน่น พูดไม่ได้อยากพูด
ในใจเราลึกๆเราอยาก
พูด
แต่ลึกๆอ่ะอยากปฏิเสธ
ปฏิเสธไหม อ
เออืใจลึกๆนะมันว่า
ม
ยาอะไรก็ก็เหมือนว่าเราก็ใจก็บอกว่ายาอะไรแล้วจะเอาไปทำไมก็นึกอยู่
ครับ
แต่มัน
แต่ว่ามันไม่พูดอะ
มันมันมัน
แต่มัน
ปากไม่พูด
มันพูด
ปฏิเสธไม่ได้
พูดไม่
ใช่
มันพูดไม่ออก
ออกพูดไม่ออก
พูดไม่ออก
อ่า
อ
ใช่มันพูดไม่ออกแล้วเราก็นึกอยู่ตลอดเวลาว่า
ืม
ยาอะไรซื้อมาได้ยังไงก็นึกอยู่แต่ว่าไม่อยากได้ก็
ครับ
มันยังไง
แก้ความคืนเลยได้ยังไง
ก็พักไปเอาเงินมาให้เขาได้ยังไงก็งงก็ยังบอกงง
ควักเงิน อืม แล้วแล้วจากที่งงนะฮะตั้งแต่ตอนที่เราจ่ายตังค์ไปแล้วอ่านานไหมฮะกว่าที่เราจะหายงง
เย็นนู่นน่ะ
เย็นเลย
เจอเปล่า
เย็นห้าโมงแล้วก็ไปนั่งคุยกับไอ้คนที่ซื้อนี่อีกบอกว่า
เจอเปล่า ฮะ
เดือนเราเนี่ยมันเสียรู้เข้าซะแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ให้ให้ปูต้านดูนี่
ยาอะไรเนี่ยมันจะยังไงเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย
เจอเปล่า
เขาหว่านล้อมอะไรเราไหมบอ
ต้าน
พูด
กว่าเฮ้ย
จะเจอเปล่าวิดีโออะ
พูดให้ตาอย่างเงี้ยให้อย่างนั้นอย่างงี้พูดแบบเราเชื่อเข้าไปหมดอะพูดเราไม่มีช่องว่างพูดเลยอะ
อ๋อ อ
เรียกมันไม่ดังย้ายไม่ได้ยิน
ืม
มันมาเข้ากระแทกเรามันว่าอู้พออะไรอย่างเงี้ยมันจับแล้วรีบกระแทกพูดกระแทกกระแทกให้เราแบบล่งไล่ชัยชอนเข้าไปเลย
ฮะ
ครับก็ก็คือเสียเสียเงินไปเสร็จนะตรงนั้นก็คือสองพันหนึ่ง
เออพูด ใช่
สองพันหนึ่งร้อยบาทตรงนั้นเสียไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีเสียอีกไหมฮะใช่ใช่ไหมครับท่านอบตครับ
ใช่ใช่ ใช่
อ่า
ยัง
ยังมีฮะแต่อีกอีกรายอีกอีกรายนึงก็เป็นคนที่อายไม่ไม่ไม่อยากจะออกสื่อก็ก็ไม่ไม่ประสงค์ออกนามไม่ออกสื่อครับก็ก็เสียไปจำนวนหนึ่งหกหกเจ็ดร้อยบาท
อ๋อก็ยังยังไม่ประสงค์อยากจะออกสื่อ ครับ ครับ
อ่าครับ
อ๋อ
แล้วก็ล่าสุดล่าสุดได้มีการ เอ่อทิ้งเบอร์โทรไว้ให้กับเหยื่อ
อ่ะมีมีเบอร์โทรด้วยครับอ่ะขอดูเบอร์โทรใกล้ๆกล้องก่อนนี่ครับเบอร์เบอร์โทร
อ่าอยาก ถ้ามีเบอร์โทรด้วยครับ เนี่ยครับเบอร์เนี้ยมีมีเบอร์โทรด้วยครับอ่าถ้าเหยื่อต้องการยาจำนี้เพิ่ม
อ่า อ๋อชื่อด้วยมีมีชื่อด้วยมีชื่อด้วย
สามารถโทรได้ มีชื่อด้วยครับมีชื่อมีเบอร์เดี๋ยวผมจะโทรเลยครับโทรเดี๋ยวนี้เลยครับ
อ่ะโอเค ล็อกโทรเลย อ่ะโทรเลยครับคุณผู้ชมครับ
ว่าอ่ามันจะติดหรือไม่ติดเบอร์จริงหรือเบอร์ปลอมเดี๋ยวผมจะโทรตรงนี้เลยครับ
เออ เอาแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้กำลังจะโทรนะฮะไปยัง
อ่า เอ่อชื่อ
เจ้าของยา
ชื่อระบุชื่อชื่อใจครับระบุชื่อใจนะ
ชื่อชื่อใจ อ่าแต่รู้สึกว่าใจร้ายเหลือเกิน
เอ่อศูนย์เก้าสอง
ใจร้ายเหลือเกิน นะฮะใจร้ายมากครับ
สามเจ็ดแปดสามเจ็ดแปด
เอาแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะ
อ่าสามเจ็ดสามสาม
ชื่อใจแต่ใจร้ายมากครับใจร้ายมากครับ
เจ็ด สามสาม ครับผมจะโทรออกนะครับแล้วก็ผมจะเดี๋ยวถ้า
เปิดโผลเปิดโผล
จะเปิดโฟนด้วยนะครับผมจะโทรออกนะครับว่าจะติดไม่ติดนะครับ
อ่าดูซิว่าติดไหมฮะ
นะครับฝากหมายเลขโทรกลับ และอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่าอีกอีกรอบหนึ่งครับ
อ่า
เปิดโฟนยังฮะ
เปิดแล้ว
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
โดนโดน
ครับนี่ก็
เอาแล้วครับนะฮะ
เบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับมีการฝากหมายเลขโทรกลับจากคนชื่อใจนะครับที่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 นะครับเบอร์โทร
อ่ะใครใครอยากจะได้ยาวิเศษนะฮะก็โทรไปแล้วกันนะฮะโทรไป
นะครับ ครับเพื่อเพื่อติดนะครับช่วยโทรหน่อยครับอยากได้ยาพิเศษนะครับอ่าสี่ห่อพันห้าสี่ห่อสองพันกว่านะครับ
เผื่อเผื่อติดนะฮะนี่นะครับเผื่อ อ่ะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวกดวางไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมันให้ฝากหมายเลย
เดี๋ยวเพื่อ ครับผม
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้นะฮะผู้ที่ ได้รับความเสียหายนะฮะฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะฮะทั่วไปว่านะถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้จะปฏิบัติตัวอย่างไรครับ
ก็นี้แหละถ้าเข้ามาค่ายข้องอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อมากเนี่ยยาแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่มาค่ายเปด้วยมุงด้วยเนี่ยค่ายยาด้วยเนี่ยเนี่ยมันลอกลวงเราแท้ๆเลยเนี่ยมันก็ต้องมีข้องแน่ๆเลยแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ ครับ
อยก็ไม่มี
เออ อืมออยก็ไม่มีเราก็
อย. มีไหม
สลากสรรพคุณไม่มีอะไรเลย
ไม่มี เนี่ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่มี
แล้วใครอยากกล้ากินขี้
เออ
มันคือยาลมดีๆนี่เอง
เลือดแท้
ใช่ใช่
ถ้า
นะแบ่งใส่ถุงมา
ยาลมร้อยแปดอยาก
ใช่
โอ
กล้ากิน
เนี่ยแหละ
้
นะ
อย่าไปเชื่อเขามาเลยหน้านี้โดนมาแล้วหน้าเนี้ยโดนมาแล้วเนี่ยเออ
ครับ โดนของจริงมาเลย
ของจริงมาเลยเนี่ย
ครับมึนไปครึ่งวัน
พึ่งวันละเย็นนู่นเลยหกโมงนู่นเลยถึงจะรู้ตัว
ครับผม
ถึงจะรู้ว่า
เสียรู้ไปแล้ว
โดนไปเนี่ยรู้ไปแล้วยานี่ยาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ครับอ่ะมาถึงทางนี้บ้างครับมาถึงทางนี้บ้างอ่ะโอเคครับ
ค่ะ ก็อยากฝากเตือนค่ะ ผู้ที่มีคนคนแก่คนเฒ่าที่อยู่บ้านนะช่วยดูแล
อืม
ครับ
หน่อยนะคะเพราะว่าช่วยช่วยบอกเขาหน่อยช่วย
อืม
ครับ
เตือนเขาหน่อยเออ
เนี่ยต้องมาค่ายข้องอย่างเงี้ย
อย่าได้เชื่อคนแบบนี้นะดูหน้าตาดูอะไรเขาอะค่ะ
แล้วเรื่องราวของการสัมผัสล่ะ เออจะให้เขามาแตะต้องตัวเรา
อันนี้ อันนี้จะห้าม ช่วงนี้ช่วงโควิดเขาห้ามแตะตัวกันอยู่แล้วอะค่ะ
เออเวลาใครจะเข้ามาใกล้ๆตัวให้บอกว่า
อ่าอ่าอ่า อ่าไม่ต้องอะโควิดค่ะ
ไม่ <laughs> อย่ามาใกล้ฉัน
ค่ะค่ะค่ะ
เออนี่นะครับอ่ะแล้วก็อ่ะอันนี้ครับที่เป็นคนจ่ายตังค์ครับเป็นไงครับ
ครับ ครับก็มีความรู้สึกที่มันมึนงงยังงงงอยู่นะครับงงนานมากนะครับ
ครับ ตอนตอนตอนนี้ยังงงอยู่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็รู้สึกตัวนะครับ ตอนนี้ก็
รถ
โอเคครับตอนนี้ ก็จะต่อไปก็จะระวังตัวให้มากที่สุดครับ
ครับ
เพราะว่ามันผู้คนค้าขายคนพลุกพล่านเข้ามาเยอะก็เตือนร้านค้าทั่วๆไปนะครับ ที่อยู่ในละแวกนี้
ครับ
ก็คอยดูนะครับสองผู้หญิงนะครับสองเออสองแม่ลูกครับ
ส่งแม่ลูก
อ่าเป็นเป็นน่าจะเป็นแม่ลูกกันสองคนเป็นผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์
ประมาณ ครับครับครับ ครับผม
เข้ามาทำทีขายของ
ครับผม
นะถ้าเป็นไปได้ถ้าเราไม่ต้องการอะไรก็ปฏิเสธไปเลย
ครับถูกต้องครับ
แต่จริงๆอ่ะถ้าเราเป็นร้านค้ามันปฏิเสธยากไง
ใช่
เขา
ครับผม
ค่ะใช่
กินกิน
เออ
ใช่ใช่ใช่
ข้าวกินก๋วยเตี๋ยวด้วยไง
ครับ
เขาเป็นลูกค้าเราไง
ครับผม ครับ
อ๋อครับก็จะ
เขาไหนจะ
แต่ก็
ปฏิเสธ
ห้าจุดอ่อน
พยายามนะครับถ้าเป็นร้านค้าถ้าเจอเคสนี้แล้วก็พยายามส่งข้าวก็อย่าไปใกล้ๆชิดมากครับ
ครับ
ถ้าเจอเคสนี้แล้วก็ อันตรายครับ อันตราย เพราะว่ามันจะไม่รู้สึกตัวครับ
ครับ
ทั้งๆที่เราไม่อยากจะได้ แต่มันก็ไม่รู้มันไปยังไงนะครับ มัน
ครับอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเลย
เหตุการณ์
สติ
โดนจริงๆ
ครับผม
สัมปชัญญะควบคุม
เลย
ครับผม
ไม่ได้เลย
โอเคครับ
ครับผมควบคุมไม่ได้จริงครับครับ
อ่าโอเคฮะมาถึงพี่อบตมาโนชครับมีอะไรอยากจะฝากนะฮะให้กับพี่น้องประชาชนบ้างครับ
ครับผมผมก็ผมอบตมาโนดเกิดสมนึกนะครับอ่าเป็นผู้นำละแวกนี้นะฮะ
ครับ
อ่าแล้วก็พอดี
ครับผม
หลังจากเกิดเหตุน้องนักศึกษาได้เล่าให้ฟังนะครับว่าได้โดนอย่างนี้อย่างนี้ผมก็เป็นห่วงอ่ารู้สึกเป็นห่วง
ครับ ครับ
หลังจากเอาเวรกรรมตามซัดนะฮะจากโควิดมาน้ำท่วม แล้วยังยังมาเจออย่างนี้อีกผมก็อยากจะแชร์เรื่องเนี้ยให้มันเป็นข่าวเพื่อจะพี่น้องประชาชนที่อยู่บ้านตามลำพังคนเฒ่าคนแก่นะครับอ่า
ครับ
ยกมือไหว้ ถึงตักนะครับไหว้ถึงตักไหว้ถึงอกนั่นอันตรายที่สุดครับอ่าครับ
โอ้โหเหมือนเหมือนกับเป็นลูกเป็นหลานใจดีมาเลย
ใช่ครับใช่ครับสองคนแม่ลูกนะครับใส่เวสสีดำก็ระวังระวังด้วยช่วยแชร์ช่วยไลค์ด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าผมเป็นห่วงพี่น้องจริงๆครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับนะฮะและนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะที่ บ้านหนองสันแตนะครับดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะสำหรับนะท่านใดที่ ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หลังจากนะฮะที่ฟังนะฮะตัวจริงเสียงจริงนะฮะที่ ผู้เสียหายนะฮะท่านได้เล่าให้ฟังก็อย่าลืมแล้วกันนะฮะเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่สนิทสนมไม่จำเป็นนะฮะจะให้เขาต้องมาแตะต้องตัวเราถ้าเกิดว่ามาใกล้ๆตัวเราก็บอกเขาแล้วกันเว้นระยะห่างนิดหนึ่งอย่าเข้ามาใกล้นะแล้วก็ถ้าดูท่าทางไม่ไว้วางใจก็ก็บอกว่าไม่มีคนอยู่ไม่มีธุระไว้มาอ่าก็คือให้เขาออกไปแล้วครับไม่ไม่ไม่ต้องไปรับแขกก็ได้ครับถ้าเราไม่สนิทสนมไม่รู้จักกันนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยละกันเรื่องจริงเตือนภัยนั่นเองนะครับผมดีเจไก่นะฮะรายงานที่บ้านหนองสันแต่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี